สวัสดีทุกคนผม Keng Kero นะครับ และนี่คือรายการเรื่องน่ารู้ by Kero อี พี ที่ ห้าสิบเจ็ด แล้วนะครับ สำหรับเรื่องน่ารู้ในตอนนี้จะเป็นตอนเกี่ยวกับประเทศที่มีความเจริญมากๆในแอฟริกา นั่นก็คือ ประเทศแอฟริกาใต้ และในคลิปนี้ก็คือ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับประเทศแอฟริกาใต้ จะเป็นยังไง ไปรับชมกันนะครับ แอฟริกาใต้หรือ South Africa มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐแอฟริกาใต้หรือสาธารณรัฐ South Africa เป็นประเทศที่อยู่ทางตอนใต้สุดของทวีปแอฟริกา โดยมีประชากรกว่า หกสิบ ล้านคน เป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับที่ ยี่สิบสาม ของโลก และครอบคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร ประเทศแอฟริกาใต้มีเมืองหลวงมากที่สุดถึง สาม แห่ง ได้แก่ พริทอเรีย ที่เป็นฝ่ายบริหาร บลูมฟองเทน ที่เป็นฝ่ายตุลาการ และเคปทาวน์ ที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ โดยมีโจฮันเนสเบิร์ก เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุด ประชากรของแอฟริกาใต้ร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีเชื้อสายเป็นแอฟริกาผิวดำ ซึ่งแบ่งออกเป็นกลุ่มพันธุ์ต่างๆ ที่พูดภาษาของแอฟริกาที่แตกต่างกันออกไป ส่วนประชากรที่เหลือประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ยุโรป ที่เป็นชาวแอฟริกาใต้ผิวขาว ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดของแอฟริกา ชื่อแอฟริกาใต้มาจากที่ตั้งของประเทศที่อยู่ทางตอนใต้สุดของทวีปแอฟริกา เมื่อมีการก่อตั้งประเทศขึ้น ประเทศแอฟริกาใต้จึงได้รับการตั้งชื่อว่าสหภาพแอฟริกาใต้ ซึ่งสะท้อนถึงการรวมตัวกันของอาณานิคมบริติชทั้งสี่แห่ง ที่ถูกแยกออกจากกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ชื่ออย่างเป็นทางการของประเทศแอฟริกาใต้ก็คือสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ และตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ประเทศแอฟริกาใต้จึงมีชื่ออย่างเป็นทางการในภาษาราชการทั้งหมด สิบเอ็ด ภาษา ซึ่งทั้ง สิบเอ็ด ภาษานั้นได้แก่ ภาษาแอฟริกา ภาษาอังกฤษ ภาษาซูลู ภาษาโชซา ภาษาเอนเดบิลี ภาษาซูตูใต้ ภาษาซูทูเหนือ ภาษาซองกา ภาษาสวรรนา และภาษาเวนดา ซึ่งชาวแอฟริกาใต้ส่วนใหญ่สามารถใช้ภาษาแอฟริกันและภาษาอังกฤษในการสื่อสารได้ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ สหภาพแอฟริกาใต้ก็ได้ก่อตั้งขึ้นภายใต้การปกครองของอังกฤษ เป็นเวลา แปด ปีหลังจากการลงนามในสนธิสัญญาเวอร์ลินิจิง ซึ่งทำให้สงครามแองโกลโบเออร์ในครั้งที่สองได้สิ้นสุดลง ดินแดนข้าหลวงใหญ่อังกฤษแห่งบาซูโตลัน ซึ่งในปัจจุบันคือเลโซโท เบโชนาลัน ซึ่งปัจจุบันคือบอตสวานา และสวาซิแลนด์ ที่ปัจจุบันเป็นเอสวาตินี ก็ได้ถูกกีดกันจากสหภาพแรงงานอย่างแม่นยำ เนื่องจากรัฐบาลอังกฤษกังวลเกี่ยวกับสถานะของประชากรพื้นเมืองภายในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และหวังว่าในอนาคตอันใกล้นี้ สถานการณ์ทางการเมืองจะเหมาะสมสำหรับการรวมตัวกัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ประเทศเดียวที่อาจจะได้รับพิจารณาให้รวมเป็นโรดีเซียใต้ แต่สหภาพแข็งแกร่งมากจนชาวโรดีเซียนผิวขาวปฏิเสธแนวคิดนี้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะไม่เป็นอิสระอย่างแท้จริง แต่นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่โดยเฉพาะแอฟริกาใต้ ถือว่าวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เป็นวันที่เหมาะที่สุด ที่จะระลึกถึงความเป็นอิสระของแอฟริกาใต้ภายในเครือจักรภพแห่งชาติที่ไม่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการจากสหราชอาณาจักร จนกระทั่งรัฐธรรมนูญเวสต์มินสเตอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด และจนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่แอฟริกาใต้ได้กลายเป็นรัฐอิสระอย่างแท้จริง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด พรรคเนชั่นแนล ชนะการเลือกตั้ง และได้เริ่มทำการส่งเสริมนโยบายแบ่งแยกเชื้อชาติ ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่สมัยเป็นอาณานิคมของเนเธอร์แลนด์และบริเตน โดยยึดเอาพระราชบัญญัติอินเดียน รัฐบาลชาตินิยมได้จำแนกประชาชนออกเป็นสามเชื้อชาติ โดยเชื้อชาติทั้งสามจะมีสิทธิและข้อจำกัดแตกต่างกันออกไป ชนกลุ่มน้อยผิวขาว ที่มีกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดจะควบคุมประชากรผิวสี ซึ่งมีจำนวนมากกว่า การแบ่งแยกสีผิวอย่างถูกต้องตามกฎหมายนี้ กลายมาเป็นที่รู้จักกันในชื่อการถือผิว ในขณะที่ชาวผิวขาว มีมาตรฐานการครองชีพที่สูงที่สุดของทวีปแอฟริกา สามารถเทียบได้กับชาวตะวันตกโลกหนึ่ง ประชากรผิวสี ซึ่งเป็นชนกลุ่มใหญ่ของประเทศ กลับด้อยกว่าทุกทาง รวมไปถึงรายได้ การศึกษา การเคหะ และอายุเฉลี่ย กฎบัตรเสรีภาพ ซึ่งถูกได้รับเอามาใช้โดยพันธมิตรคองเกรส ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เรียกร้องถึงสังคมที่ไร้การแบ่งแยกเชื้อชาติ และยุติการเลือกปฏิบัติ ในเรื่องของการศึกษา ก็ถือได้ว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่และสำคัญที่สุด เพราะหากชาวแอฟริกาใต้ได้รับการศึกษาที่ดี แน่นอนว่าจะได้รับการพัฒนาประชากร เมื่อมีคนได้รับความรู้ ก็สามารถที่จะนำความรู้ไปปรับใช้เพื่อพัฒนาสิ่งต่างๆ เช่นที่อยู่อาศัย สภาพความเป็นอยู่ รวมไปถึงการพัฒนาในด้านต่างๆ และครอบครัวให้มีชีวิตที่ดีขึ้น จึงอาจจะกล่าวได้ว่า สิ่งที่ชาวแอฟริกาใต้ต้องการมากๆ นั่นก็คือการศึกษา ซึ่งในปัจจุบันการศึกษาจะถูกจำกัดไว้แค่คนที่มีฐานะเท่านั้น ส่วนคนจนนั้นแทบจะไม่ได้รับการศึกษา หรืออาจจะได้รับการศึกษาที่น้อยมากๆเลยทีเดียว และประเทศแอฟริกาใต้ ก็เคยเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ และเป็นประเทศแรกของทวีปแอฟริกาที่เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก และก็จบกันไปแล้วสำหรับเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับประเทศแอฟริกาใต้ หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาตัวไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน Let's get it.